สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือกินแซ่บเจ้า วันนี้น้องกะมากับเมนูแกงมะน้ำแก้วใส่จิ้นหมูนะเจ้า หรือว่าแกงฟักทองใส่หมูนะเจ้า อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่น้องได้เตรียมไว้รอนะเจ้า ในส่วนของพริกแกงก็พริกแกงทั่วไปเลยเจ้า มีพริกแห้งหอมแดงหอมขาว ตะไคร้ซอย แล้วก็มีเกี๊ยแล้วก็มีกะปินะเจ้า มาเจ้ามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นก็เอาพริกแกงที่ตำลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของจิ้นหมูลงไป พอใส่จิ้นหมูลงไปเสร็จแล้วก็มาคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะเจ้า แล้วก็มาใส่ในส่วนของน้ำเปล่าลงไป แล้วน้องก็จะใส่ตะไคร้ทุบลงไปตัวนะเจ้า รอน้ำร้อนสักหน่อยก็มาใส่ในส่วนของมะน้ำแก้วลงไปนะเจ้า คนทุกอย่างให้เข้ากันแล้วก็มาปรุง ในส่วนของการปรุงน้องก็จะใส่เกี๊ยใส่ผงนัวใส่น้ำปลาร้าน้องก็จะปรุงแค่นี้เลย เพราะว่าในพริกแกงน้องมีกะปิกับเกี๊ยอยู่แล้วนะเจ้า น้องก็จะปรุงบ่เยอะ น้องก็จะปรุงแค่นี้เลยเจ้า แต่ละที่แล้วก็แต่ละภาคก็อาจจะแกงบ่เหมือนกันนะเจ้า สูตรของไผสูตรของมันก็แล้วกันนะเจ้า สูตรที่น้องทำวันนี้ก็จะใส่ผักอมก่อแล้วก็จะใส่ผักหอมแย่ลงไปตัวนะเจ้าเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเมนูนี้ แต่น้องเห็นบางทีเปิ้นก็บ่ใส่ผักหอมแย่นะเจ้า แล้วก็บ่ใส่ผักอมก่อ แต่เปิ้นจะใส่ใบโหระพาแทนนะเจ้า แต่สูตรที่น้องทำวันนี้ก็จะใส่ผักอมก่อกับผักหอมแย่นะเจ้า มะน้ำแก้วก็สุกแล้วน้องก็มาใส่ในส่วนของผักลงไป รอผักสลดแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเจ้า ถ้าไผชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วสาวเหนือกินแซ่บได้ทำคลิปใหม่ออกมาให้ได้ดูได้ชมแหมนะเจ้า ขอบคุณเจ้า